หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอ่ะมัน smooth มากอ่ะมันแบบหายไปเลยอ่ะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะบอกต่อเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่ Concealer Sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
เรื่องค่ะทั้งคู่เลย
ครับ
ครับก็เป็นได้ดีใจครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์ของการบริจาคดวงตานะครับกับสภากาชาดไทยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้มีโอกาสต้องบอกว่าคือได้ร่วมบริจาคดวงตาของเราด้วยกับสภากาชาดไทยด้วยครับ
ครับ ครับก็ดีใจนะครับมีความสุขมากครับเพราะว่าได้ทำอะไรเพื่อส่วนรวมมันก็เป็นเรื่องดีนะครับแล้วก็ได้ความรู้อะไรเพิ่มเยอะ เมื่อก่อนเราคิดว่าคนสายตาสั้นสายตาเอียงสายตาเหล่อะไรเงี้ยมัน
บริจาคไม่ได้
บริจาคไม่ได้แต่ว่าจริงๆแล้วบริจาคได้นะครับขอแค่ดวงตาไม่ติดเชื้อแล้วก็ไม่เกี่ยวเลยว่า จะอายุเท่าไหร่คนแก่คนหนุ่ม อันนี้ก็บริจาคได้หมดแล้วก็เมื่อเสียชีวิตเท่านั้นถึงเขาถึงจะมาเอาดวงตานะครับ ไม่นานนะครับผม
อืม
ไม่กลัว
ก็จริงๆแล้วผมคิดว่าหลายคนก็คงจะคิดเหมือนกันว่าอาจจะแบบกลัวว่าไม่กล้าบริจาคแต่ว่าคือพอเรามารู้ขั้นตอนต่างๆว่าการบริจาคไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยเนี่ยผมคิดว่าหลายคนน่าจะ คิดว่าพอเราตายไปเนี่ยคือการที่เราเอาร่างกายให้เราให้กับคนอื่นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แบบว่าได้บุญด้วยแล้วก็ไม่สูญเปล่าด้วยครับ
ค่ะ มีเชิญชวนคนในครอบครัวมาช่วยกันบริจาคไหมคะ
ก็เชิญชวนครับเชิญชวนอยู่แล้ว
ครับ
โตโน่ล่ะคะ
ผมยังไม่ได้ชวนคุณบ้านๆผมนะครับแต่ว่าก็บอกคุณแม่ว่าผมจะบริจาคนะครับ
คุณแม่ว่าไงคะ
คุณแม่ก็แล้วแต่เลยครับเพราะว่าคุณแม่ก็รู้ว่ามันเป็นประโยชน์ครับ
ได้ชวนคุณแม่ร่วมบริจาคด้วยหรือเปล่า
ได้ครับก็เดี๋ยวจะไปถามท่านแล้วกันไม่รู้ว่าคุณแม่ผมจะกลัวไหม แต่คิดว่าคงไม่กลัวนะถ้าผมบริจาคท่านคงบริจาคครับ
ค่ะ ให้เชิญชวน
ครับ ครับผม
ครับก็อยากขอเชิญชวนทุกคนนะครับที่ แบบว่าอยากจะช่วยเหลือคนที่ต้องการดวงตาซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหากับคนที่ประสบปัญหากับดวงตาเยอะมากๆแล้วก็ ตอนนี้มีคนที่บริจาคเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมกันบริจาคดวงตาครับเพราะว่านอกจากร่างกายเราแล้วจะสูญสลายไปกับร่างกายที่เราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าร่างกายของเราก็สามารถใช้ประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ ในกับคนรุ่นหลังๆครับ
ครับครับผมก็ฝากถึงวัยรุ่นนะครับฝากถึงพี่ๆฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับว่า บางครั้งคนบางคนเกิดมานะครับไม่มีโอกาสได้ที่จะมองเห็นหรือบางคนเขาป่วยหรือว่าประสบเหตุที่ทำให้ดวงตามองไม่เห็นการที่เรามอบดวงตาของเรา ให้กับเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นบุญกุศลที่ดีนะครับที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นอะไรที่ทำให้ส่วนรวมหรือว่าสังคมมีความสุขน่าอยู่ขึ้นผมคิดว่าหลายๆคนควรจะร่วมมือกันทำแล้วก็ช่วยกันทำผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับอยากให้มองเห็นถึงความสำคัญในการที่จะช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันครับ
โอเคค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว